ครับก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็อยู่ในเรื่องเดิมนะครับก็คือการป้องกันโรคติดต่อนะครับก็ในวิชาสุขศึกษาก่อนนะครับเอามาดูเนื้อหาในต่อไปนะครับ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญ นะครับหนึ่ง โรคไข้หวัดใหญ่นะครับโรคไข้หวัดใหญ่นี้ก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถเกิดได้กับทุกเพศนะครับแล้วก็ทุกวัย โรคไข้หวัดใหญ่นี้ก็คือการติดต่อสามารถติดต่อโดย การไอหรือจามนะครับแล้วก็การหายใจเอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไป เพราะฉะนั้นการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยโดยเชื้อไวรัสนี้จะปะปนอยู่ในน้ำมูกน้ำลายนะครับหรือเสมหะของผู้ป่วย เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่นี้ มีอย่างไร ถ้านักเรียนมีอาการอย่างนี้ก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยนะครับเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งนะครับผู้ที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่นี้จะมีลักษณะอาการ หนึ่ง มีไข้สูงนะครับทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ตัวร้อนจัดหนาวสั่น สองปวดศีรษะและวินและเวียนศีรษะมากนะครับมีอาการปวดตามกระดูกและก็กล้ามเนื้อ อาการอย่างที่สองนะครับ สามมีอาการคลื่นไส้และก็อาเจียน นี่คือผู้ที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ สี่ ในระยะหลังเนี่ยจะมีอาการคัดจมูกแล้วก็น้ำมูกไหลแล้วก็จะเจ็บคอ อ่านี่ก็คืออาการของคนที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนเนี่ยนะครับ มีอาการทั้งสี่อย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้นั่นก็สันนิษฐานได้เลยว่านักเรียนน่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว นะครับนักเรียนมีไข้ขึ้นสูง อ่าสองนะครับก็มีอะไรอีกครับอ่าปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามกระดูกอะไรต่างๆพวกนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีในการปฏิบัติเมื่อป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งนะครับ เมื่อสงสัย ว่าเป็นหรือมีอาการของโรคควรให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองพาไปพบแพทย์อ่านี่ประเด็นสำคัญที่สุดสองนะครับก็คือดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกไม่ควรดื่มน้ำเย็น สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่น สี่นะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ และอาหารที่ย่อยง่ายเช่นข้าวต้มหรือโจ๊ก ห้านะครับควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้เพราะคนที่โรคเป็นโรคไข้หวัดนะครับหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยนักเรียนจะมีอาการหนาวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีในการรักษา อุณหภูมิในร่างกายให้มันลดลงก็คือจะต้องเช็ดตัวนะครับเช็ดตัวบ่อยๆ เอามาดูต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือการป้องกันและก็ติดต่อและก็การแพร่กระจายนะการป้องกันการติดต่อนะก็การแพร่กระจายของโรคมีวิธีในการป้องกันอย่างไร หนึ่ง ก็คือไม่ใกล้ชิดหรือคุกคีกับผู้ป่วย สองนะครับไม่ใช้สิ่งของ ร่วมกันนะครับร่วมกับเช่น ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำนะครับร่วมกับผู้อื่น สามนะครับก็คือใช้ช้อนกลางในขณะรับประทานอาหารทุกครั้ง สี่มันล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดและก็ถูกวิธี ห้านะครับก็คือสวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรืออยู่ในชุมชนที่มีคนจำนวนมาก หกนะครับผู้ป่วยเนี่ยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นและต้องใช้ผ้าปิดปาก นะปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจามเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น ครับ ก็ ในเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวนะครับโรคติดต่อคือโรคไข้หวัดใหญ่ เพราะฉะนั้นที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้ก็เหมือนเดิมนะครับนักเรียนสรุปลงไปในสมุด นะครับสมุดเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ลงไปในสมุดที่ครูได้ คุยกับพวกเราไปเมื่อกี้ก็อยู่ในหนังสือนะครับในหน้าต่อไปเมื่อกี้นะครับในหน้าจากสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะหาและก็ค้นคว้าได้สัปดาห์นี้ไว้แค่นี้นะครับครับสวัสดีนะครับ